ผมก่อนตัดบ๊อบทุยบ๊อบสไลด์ค่ะ สังเกตว่าชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ ผมด้านบนบ้างค่ะ ศีรษะไม่ทุยนะคะ เราก็จะไปตัดแก้กันเลยค่ะ พอตัดไปชั้นหนึ่งสิ่งที่เราเจอค่ะ ผมชี้ฟูนะคะ ไดแล้วก็สวย ข้างบนมันไม่มีผม
ใช่
มันเลยไดเพราะทุยเพราะเราได ลองสระตอนเช้าดูนะคะ
ได้
แล้วก็เป่าให้แห้งดูเผื่อจะหาย ถ้าไม่หายก็ไดไปก่อนสัก 2-3 รอบ มันจะค่อยๆไอ้นี่ดีน่า สำหรับเคสนี้นะคะ มาด้วยผมรีบแบนไม่เข้าทรงนะคะ ต้องการมาตัดบ๊อบสไลด์บ๊อบทุยค่ะ พี่สีก็จะขึ้นทรงก่อนเลยนะคะ บอกผมยาวแล้วไม่เข้าทรงค่ะ ผมดูบางนะคะ พี่สีก็เช็คดูสภาพเส้นผมแล้วนะคะ ผมก็จะมีปัญหาส่วนท้ายทอยนะคะ อยู่ช่อหนึ่งค่ะทุกคน เขาจะไม่งุ้มเข้าไปข้างในนะคะ เขาจะเหมือนจะกระดกนะคะ เหมือนรอยมัดค่ะทุกคน แต่ว่าถามเจ้แล้ว เจ้บอกว่าไม่ได้มัดนะคะ ไม่ค่อยได้มัดค่ะ ซักไปซักมาก็ออกเกิดจาก ตากผมตอนกลางคืนเนาะ ไม่ได้เป่าค่ะ นอนแบบเปียกๆนะคะ เรานอนหงายก็อาจจะมีรอยนะคะ ตรงต้นคอค่ะ ทำให้ผมกระดกชี้ฟูนะคะ พี่สีก็จะขึ้นทรงค่ะ กำหนดความยาวนะคะ สังเกตไหมคะ พอพี่สีตัดเห็นไหม ผมตรงต้นคอค่ะทุกคน เขาเป็นตัวเอสค่ะ เขาก็จะชี้ฟูนะคะ พี่สีก็ขึ้นทรงค่ะ หาฐานความยาวก่อนเลยค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบดูคลิปยาวนะคะ สามารถไปดูได้ที่ช่องแดงนะคะ ชื่อช่องจอมศรีซาลอนพระปิ่น 5ค่ะ คลิปทำผมตั้งแต่ต้นจนจบยาวๆ พี่ศรีเอาไปลงไว้ตรงนู้นนะคะ ตรงช่องแดงค่ะ สังเกตไหมคะ พอพี่ศรีขึ้นทรงเสร็จเราจะเห็นเลยค่ะ การชี้ฟูการไม่เข้าทรงของผมนะคะ ส่วนของด้านล่างนะคะ ผมลูกค้าหนามากค่ะ แต่ส่วนของด้านบนนะคะ ตั้งแต่หางคิ้วขึ้นไปค่ะ ผมบางมากเลยนะคะ พี่สีก็จะยกผมนะคะ แบ่งเป็นชั้นๆค่ะ ตัดไล่ระดับชั้นผมขึ้นนะคะ ถ้าเราอยากได้ข้างบนสั้นนะคะ เพื่อสร้างความทุยเพื่อหาฐานความทุยค่ะ เราก็ยกสูงหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราจะเอา layer ต่ำๆค่ะ ก็ยกไม่ต้องสูงนะคะ ส่วนของด้านหน้าพี่สีหวีมาด้านหลังหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัดซิกแซกค่ะ ทำแบบนี้ทั้งศีรษะนะคะ เราก็จะได้ทรงผมบ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบสไลด์ค่ะ ผมส่วนของด้านบนด้านหน้านะคะ บางมากค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนของด้านข้างนะคะ ก็บางเหมือนกันค่ะ พี่สีก็ดึงมาด้านหลังนะคะ แล้วก็ใช้ฐานความยาวด้านหลังนะคะ เป็นเกณฑ์ค่ะ เราก็จะตัดแบบตรงๆไปเลยนะคะ ผมมีไม่เยอะค่ะ ตัดแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ตัดเชื่อมค่ะ หวีผมมาด้านหลังนะคะ ใช้ชั้นความทุยส่วนของด้านหลังเป็นเกณฑ์นะคะ บ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบสไลด์ค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ผมบางๆก็สามารถตัดได้นะคะ ตัดแล้วจะทำให้เรามีความทุยดูมีผมเยอะขึ้นนะคะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ บ๊อบตรง บ๊อบสไลด์ค่ะ